คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ค่ะก็กราบสวัสดีนะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับจิกขวัญนะอ้าววันนี้เรามากันในเกมใหม่ล่าสุดนะของค่าย pg ของเรานะจ๊ะอ่ะชื่อเกมมีชื่อว่า The Queen's Banquet เออออกเสียงให้มันถูก <laughs> ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะอ่ะหรือเรียกง่ายๆว่าเกมงานเลี้ยงของราชินีอ่ามาดูงานเลี้ยงของราชินีของเรานะคะ ว่าจะแจกอะไรบ้างนะ โอเคไปกันโลดอ่ะโอเคเออหน้าเกมก็น่าสนใจนะจ๊ะเออเห็นแล้วหิวนะ เห็นแล้วหิวเลยอะ่ะอืมน่ากินน่ากินทั้งนั้น วันนี้เรามาที่ทุน หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะกับ bet สี่สิบบาทยั่วๆนะ โอเคไอ้มี mini heart ให้ด้วยนะอ่าเป็นกำลังใจให้เธอนะจ๊ะ โอเค สวยงามแผงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท โอ้โห ถือว่าแจกหนักอยู่นะแต่ละดอก อืมแล้วก็ดูดยาวไปเลยจ้า ยังไง scatter ต้องเข้าสี่ตัวเท่านั้น ลงมาลูก ลงมา ลงมาไม่เข้า เสียใจว่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะ อ่ะ ไปกันต่อ ยังไง ยังไงอุ้ยมีลุ้น มีลุ้นทุกคน มีลุ้นอีกแล้ว ยังไงลูก ตกมา ยังไงวาย ยังมีช่วยชีวิต โอเค ยังมีลุ้นอีกนะจ๊ะ ตกลงมา scatter สี่ตัวเองลูก ลง ไม่ลงนะอ่าแต่ก็รับหนักอยู่นะสองร้อยห้าสิบสองบาท โอเคโย ไป คริวคริว สวยงามสามสิบสองบาท แม่ขอดอกหนักๆลูกเก้าสิบหกบาทเลิศโย ยังไง ยังไงแม่ราชินีสาวน้อย ยังไง เอเต็มระบบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท สวยเจไหล ไหลดีโอ้โหดอกนี้หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกบาท เออกิมจิแม่เจ้าเต็มแผง เฮ้ย โอ้โหเลิศจ้า อย่างนี้ก็รางวัลก้อนโตไปเลยจ้า เออ โอ้โห สุดยอด เข้ากิมจินะเมื่อกี้ เออ รับหนักไปเลย ถูกใจเจ๊ขวัญนะ อ่ะ ยังไง ยังไง แตกแล้วก็ดูดเลยครับ โอ้ โอ้อืมอืม สถานวันไหวที่จริงกลับได้แล้วนะ แต่ยังไม่กลับนะอ่ะกำไรเท่านี้ ไม่มีคำว่าพอสำหรับเจนะคะอ่ะเราต้องไปต่อสิ มาหมุนต่ออีกสามสิบครั้งนะคะ ด้วย bet สี่สิบบาทเช่นเดิม ยังไงลูกขอเถอะ รอบนี้ขอไหล ขอไหล scatter ให้แม่ที ไม่ลง เฮ้ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โดนดูดคืนแล้วครับผม ยังไงสวย เอยี่สิบสี่บาทไหล โอ้โหไม่ไหลนะลูก ยังไง โอ้โห ดูด เออ ช่วงวินาทีนี้ดูดอย่างเดียวเลยจ้า มันเลิศตรงนี้แหละ <laughs> ยังไงลูกอย่าเหนียวหน่อยเลย แจกให้แม่หน่อย อืม อยากรู้ว่าแจ็คพอตมันจะเป็นยังไง เออ แจ็คพอตเกมใหม่มันจะเป็นยังไงอ่ะ เออ แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูหน่อย อืม ยังไงลูก โอ้โห แผงนี้สวย สี่ร้อยยี่สิบสอง บาทแม่เข้าไวเต็ม stream จ้า เออ มันเลิศตรงนี้ อืม ถึงกับตบมือเลย เออ mini heart ให้กำลังใจอยู่เสมอนะจ๊ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้เธอ เออ โอ้ยสวย โอ้โห เตาย่างหมูกระทะแม่เจ้าสี่ดอกร้อยยี่สิบ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ถ้าแตกยกแผงจะทำยังไงล่ะจ๊ะ เออ ก็รวยเละเลยจ้ะ ร้อยสิบแปดบาท เออ ก็มาดีอยู่นะ เห็นว่า ก็ค้างไปเลยสิคะ <laughs> เออ เน็ตไม่ค่อยอำนวยนะ โอ้โห สวย ดอกนี้แม่เจ้า อะไรกิมจิเข้าอีกแล้ว พันหกร้อยยี่สิบบาท เออ รางวัลก้อนโตไปเลยจ้าท่านผู้ชม โอ้โห ดอกเดียวกลับบ้านได้บอกเลย เออ มันเลิศตรงนี้นะจ้า เมกะนะจ้ารางวัลเมกะ รับไปดอกเดียวพันเจ็ดร้อยบาท เออ เท่านี้พอเลยนะคะ โอเค อ่า ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะ อ่า ใครอยากเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า จบ